ช่วยโปรผิดหรือไม่นะครับโอเคเดี๋ยวขึ้นก่อนว่าเป็นการ fix bounty rush นั่นเองนะอีกแล้วเนาะเนื่องจากว่า2ปีมาละ เกมเอาอีกแล้วคือจะบอกว่าเกมผิดมันก็คงไม่ได้แต่เกมเนี่ยมันเอาเข้ามาโดยการให้เราแจ้งแบนโปรซึ่งมันทำได้แค่นั้นครับแต่โปรเนี่ยแม่งก็พัฒนาขึ้นไปอีกดังนั้นเนี่ยแบนกันไม่หวั่นไม่ไหวแล้วคือแม่งคือเยอะไหมมันเยอะระดับหนึ่งเลยแหละเอาจากที่ดูนะตอนนี้นะเข้าเกมเจอบ่อยไหม rank SS เจอโคตรบ่อยเลยครับแต่ไอพวกอย่างตอนนี้ re-rank อ่ะเราแทบจะไม่เจอละเอาล่ะเดี๋ยวคลิปนี้ประเด็นหลักๆเราจะคุยอะไรกันใช่ป่ะช่วยโปรผิดหรือไม่ผิดหัวข้อหลักๆเลยเพราะผมเห็นคนแม่งเริ่มมาทะเลาะกันละผมอยากให้เข้าใจก่อนนะครับว่าไอคนที่ผิดเนี่ยผมมองเป็นคน2กลุ่ม1กลุ่มแรกคือคนที่ผลิตโปรแกรม2คนที่เอาโปรแกรมเนี้ยไปใช้ลองนึกนะถ้าไม่มีคนใช้ไอคนผลิตมามึงอยากผลิตมึงก็ผลิตไปเถอะคนใช้มันไม่มีไงเห็นนะกับอีกกลุ่มนึงก็มันก็กลุ่มเดียวกันนะแต่แค่อีกมุมมองหนึ่ง ถ้าโปรแกรมแม่งไม่มีใช้อ่ะไอ้กลุ่มพวกนี้แม่งก็ใช้ไม่ได้มันมีแค่นี้เลยเว้ยผมเลยอยากบอกว่า บางครั้งอ่ะไม่ต้องไปเดือดร้อนหรือไปด่ากันหรอกเช่นอย่างมาโพสผมเห็นว่า เนี่ยโยนให้ละแต่ว่าต้องเติมเกรดเฮ้ยซึ่งผมเข้าใจนะเพราะผมเองก็เป็นทำไมล่ะเพราะไหนๆก็รู้อยู่แล้วว่าแพ้เนี่ยแต่อย่างน้อยให้ไม่โดนตัดแต้มก็โอเคแล้วคือตัดแต้มเขาว่าเข้าเกมแล้วมัน0 0 0หมดเลยอ่ะคือแบบไม่มีคะแนนเลยหรืออาจจะ200 300ซึ่งเกมมันนับว่าเราอ่ะโยนเกมจริงๆเราไม่ได้โยนกูอ่ะโดนโปกูไม่ได้โยนเกมงงอ่ะพอเป็นอย่างนั้นอ่ะมันเลยมีปัญหากับเจ้าของ ID ที่เล่นอยู่แล้วถ้าบางครั้งอ่ะเจอแม่ง3 4ตาติดอ่ะคุณโดนโทษนะเว้ย ดังนั้นผมอยากบอกก่อนว่าไอ้คนที่เติมเกรดอ่ะคุณไม่ต้องไปด่าเขาเลยเพราะบางคนอ่ะแม่งเดินโดนมากกว่า3เกมและโยนให้ทุกเกมมันก็เข้าเนื้อตัวเองมันก็ไม่ไหวไหมนี่ยังไม่รวมกับว่าจะต้องเก็บกล่องตรงนี้ด้วยนะบางคนอ่ะ2ชั่วโมงมัน1กล่องนะเว้ยแม่งก็น่าเสียดายป่าวะเห็นปะแทนที่จะได้อุปกรณ์ได้เศษได้แม่งก็ไม่ได้คือมันเป็นสิ่งที่คนควรได้อะและแม่งเสือกหายโอไหมโอไหมเอาล่ะอย่างนั้นก็เลยอยากให้เข้าใจก่อนว่าไอ้คนที่เติมเกรดอ่ะผมไม่ได้มองว่าผิดอ่ะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเวลาที่คน มาหน้าบ้านแล้วก็ฆ่าคนที่เติมเกรด คือผมก็อยากบอกว่าคุณไม่ต้องไปหัวร้อนก็ได้คือยังไงวะ แค่ฝั่งเขาโดนโปรอ่ะมันก็แย่พอแล้วไง <laughs> งงว่าคุณตายนิดตายหน่อยถ้าสำหรับผมอ่ะไม่ต้องไปเดือดร้อนหรอกเขาอยากฆ่าใครฆ่าไปเถอะมันเป็นไรอ่ะเกิดใหม่ก็เท่านั้นแหละเดี๋ยวคะแนนกูก็ชนะคือถ้าเจอโปรเกมนั้นโยนไปเลยอันนี้ถ้าถามผมนะเอาล่ะเดี๋ยวทีนี้ผมมาคุยต่อว่าแล้วช่วยโปรอ่ะผิดไม่ผิดวะ ผมอยากบอกก่อนว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเลยแม่งไม่มีผิดถูกเว้ยเรื่องนี้ผมไม่มองว่าผิดเลยไอ้ที่ผิดมันมีแค่คนผลิตกับคนที่เอาไปใช้ ดังนั้นเนี่ยไอ้คนแบบอย่างเราที่โดนด้วยกันอ่ะอย่างบางเกมถามว่าถ้าผมรู้ว่าเฮ้ย คือเล่นไปสักพักแล้วเพิ่งเห็นว่ามีโปรเนียนอ่ะ ขนาดบางเกมอ่ะเจอฝั่งตรงข้ามใช้โปรกูยังไม่รู้เรื่องเลยและคือทำได้แค่ว่าถ้ารู้ปุ๊บ attack boss แต่ถ้าเขายังเล่นกันต่อ เราก็ว่าไม่ได้ไงแต่ตัวผมมาหยุดถ้าเห็นแล้วอะนะผมมาหยุดเลยแต่ถ้าบางครั้งเล่นอยู่อย่างบางครั้งผมลงคลิปอ่ะ เพื่อนๆก็เห็นกันอยู่ใช่ป่ะเจอ2เกมติดกูยังไม่รู้เรื่องเลยว่าอ้าวโปรเหรอวะเพิ่งมารู้ทีหลังอ่ะ คือผมรู้ว่าหรือว่าอาจจะตัวละครเวล80วะแล้วก็แต่โดน 3-4 ดอกมันก็ไม่น่าใช่ไหม skill ทีเดียวตายหาตลอดอ่ะผมก็เลยเฮ้ยแม่งโปรอ่ะแต่มันไม่ใช่ว่าเข้าแล้วมันจะรู้เลยไงเพราะอันนี้แม่งเนียนจัดเห็นนะแต่เราก็สามารถแจ้งแบนได้ประเด็นก็คือว่า เจอแล้วหรือไม่เจอจะทำอย่างไรจะช่วยหรือไม่ช่วยสำหรับผมอ่ะไม่มีปัญหาอะไรเลยผมขอแค่อย่างเดียวว่าถ้าเจอกันแล้วทำได้แค่แจ้งแบนครับอันนี้คือที่เราทำได้เนาะส่วนที่เหลือที่ทำได้ต่ออย่าไปหัวร้อนใส่กันครับถ้าอยากจะร้อนอ่ะไปร้อนใส่ไอ้พวกใช้ดีกว่าผมว่าดีกว่าเยอะเลยแทนที่จะมาด่ากันเองนะไปด่าคนที่ใช้เถอะเพราะผมเชื่อว่าคนเหล่านี้ ส่วนใหญ่ไม่ใช่คนรักเกมนี้จริงๆและไม่ได้เล่นแบบจริงจังด้วยและไม่ได้ปั่น ID ด้วย เพราะหากคุณปั่น ID จริงๆอย่างผมเนี่ย ID ผมสมมติว่าถ้าโดนแบนไปอ่ะ กูเสียดายอยู่แล้วล่ะคำถาม แล้วจะเล่นให้มันโดนเพื่อ มีเท่านี้เลยก็แค่ก็ชอบเล่นเกมอ่ะก็แค่เนี้ยก็แค่ชอบแล้วก็ถ้าใครใช้โปรกูก็ไม่ยุ่งก็แค่ไม่หนับหนุนอยู่แล้วก็จบแค่นั้นดังนั้นผมเลยมองว่าไอ้คนที่ใช้โปรส่วนใหญ่มันไม่ได้รักเกมเราอยู่แล้วครับ ด่าได้ด่าแม่งให้แหลกเลยอ่ะถ้าเป็นผมนะหรืออย่างบางคนเจอแล้วอีกคนนึงก็คือ แม่งไลฟ์ แล้ว <laughs> คือมึงไลฟ์เล่นแล้วมึงหัวเราะชอบใจมึงสนุกอ่ะ ผมเข้าใจว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าการที่ฆ่าคนอื่นได้โดยการที่ ตัวเองใช้โปรอ่ะมันสนุกยังไงผมไม่รู้จริงๆผมไม่ได้แอปกูไม่เข้าใจจริงๆปกติชนะหรือแพ้มันต้องมีความแฟร์ กฎมันต้องเงื่อนไขมันต้องเท่ากันอ่ะแต่ถ้าของคุณมันแรงกว่าหรือมันอะไรกว่าสำหรับผมคือไม่โอเคว่ะคือไม่รู้ว่ามันสนุกยังไงสำหรับผมนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันน่าสนุกตรงไหน <laughs> การเล่นโปรแล้วฆ่าคนอื่นได้มันไม่ได้สนุกเลยสำหรับผมนะโอเคคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันหลักๆอ่ะที่เราคลิปนี้คือ1 fix bounty rush 2ครับไม่อยากให้มาทะเลาะกันจริงๆอ่ะอยากทะเลาะมึงไปด่าคนผลิตกับคนใช้ ดีกว่าใครมีลิงก์อะไรยังไงโยนมาเลยแต่ด่าได้ประเด็นคือ ไม่ต้องถึงขั้นล่าแม่มดนะ <laughs> ผมขอแค่นี้คือไม่ต้องถึงขั้นนั้นนะแบบบุกไปบ้านตบหัวกระบาลแม่งหรือไม่ต้องขั้นนั้นก็ได้นะเพราะว่ายังไงเดี๋ยวตัวเกมอ่ะเราแจ้งแบนไปแล้วอ่ะเดี๋ยวมันแบนอยู่แล้วอาจจะใช้เวลาแบบ7วัน15วันแต่มันแบนให้คุณอยู่แล้วคุณไม่ต้องซีเรียสหรอกไอคนโดนอ่ะแม่งก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่เป็น ID ไก่หมดเลยโดนเสร็จปุ๊บซื้อ50บาท20บาท100บาทเห็นนะ สุดท้ายมันก็จะวนไปกลับในส่วนของ ID ดองเพชรอีก มันก็วนไปอีกถามว่า ID ดองเพชรแม่งผิดไหมแม่งก็ไม่ผิดแต่มันเป็นช่องว่างไงที่คนเหล่านี้สามารถซื้อ ID ดองเพชรและมาเปิดตัวพวกนี้โง่ๆและเวล80หรือเวล100และเล่นได้เลยลองถ้าไม่มี ID ดองเพชรเด็ด ไอดีพวกนี้แม้ว่ามันจะโปรอะแต่เวลมึงก็60มึงก็ฆ่าใครไม่ได้เพราะอะไร sup มึงกาก เห็นนะอย่างน้อยถ้ามึงจะเล่นอ่ะก็ต้องเล่นมาก่อนสัก7วัน10วัน15วันอ่ะไม่งั้นตัวมันจะฆ่าใครไม่ตายเลยเว้ยพอ sup แม่งไม่มี แต่ผมก็ไม่อยากโทษ ID ดองนะแต่ผมแค่แบบบอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งหรือถ้าคนเหล่านี้มันไม่ซื้อ ID ดอง ยอมซื้อก็ได้สัก100 บาท300 บาท ID ที่เล่นมาแล้วสักระดับหนึ่งมี sup สัก140เนี่ยก็เอาแบบกราฟติดไปด้วยก็เล่นโปรได้ละแต่มันต้องใช้เงินจ่ายไงโดนแบนทีเงินจ่ายทีเงินโดนแบนทีเงินจ่ายที300 300 300มันก็ไม่ซื้อหรอกครับพอโดนแล้วมันไม่คุ้มเห็นไหมมันก็จะเริ่มมีแต่แบบไอดีดองนี่แทบจะแจกฟรีกันอยู่แล้วอะณปัจจุบันนะก็เลยไม่อยากโทษมากแล้วกันผมไม่ได้โทษนะแค่บอกว่ามันเป็นช่องว่างที่มันสามารถทำได้แล้วคนพวกนี้มันเห็นโอกาสแม่งก็เลยใช้โอกาสตรงเนี้ยแค่นั้นเลยนะอ่ะโอเคจบเป็นประมาณนี้แล้วกันขออย่างเดียวอย่าไปทะเลาะกันเด้อ